อ่าวันเกิดค่ะ ไปดูของขวัญจากอาปูเร็ว พี่เชียร์พร้อมยัง โอเค
อืม อ้าว
นี่ของขวัญแบบเทคโนโลยีนะ
ยังไงเอ่ย
ตรงคอมเมนต์แล้วก็ เนี่ย ขอมอบเพลงนี้
เปิดเสียงยัง
พี่คะ น้องตั้งใจที่จะอัดเพลงนี้ให้เป็นของขวัญ วันเกิดพี่ชายค่ะ อยากจะเซอร์ไพรส์พี่ชาย เพราะน้องไม่มีโอกาสที่จะมาอวยพร เหมือนคนอื่นๆ เพราะเรามีข้อจำกัดที่เหมือนกัน ก็คือ น้องไปได้ทุกที่ในประเทศไทย ยกเว้นต่างประเทศ พี่ชายก็เดินทางไปได้ทุกประเทศ ยกเว้นประเทศไทย อยากจะบอกว่าความรู้สึกนั้นมันทรมานมากค่ะ และอีกความรู้สึกหนึ่ง และน้องก็เชื่อว่า พี่ก็รู้สึกเหมือนน้อง ก็คือ การที่เรามาจากประชาชน เรารู้สึกถึงบุญคุณ เรารู้สึกถึงความรัก ความห่วงใยที่ประชาชนมีให้กับเราทั้งสอง น้องอยากจะมอบเพลงนี้ เป็นสื่อกลางของเราสองคน ไปยังประชาชน เนื่องในวันเกิดพี่ชายค่ะ
ทุกวันที่ผ่านพ้นไป ทุกเพลงข้างในหัวใจ เป็นเพลงของเธอ กว่าจะนึกขึ้นได้ว่านาน ที่เรานั้นได้พบได้เจอ เพิ่งจะรู้ว่าฉันมีเธอมานานขนาดนี้ แต่เมื่อลองมานึกย้อนไป วันที่ร้ายหรือวันที่ดี ก็หันไปเจอเธออยู่ข้างๆเรื่อยมา ก็แค่คนพื้นๆคนหนึ่ง ที่ไม่ซึ้งไม่เห็นสำคัญ ไม่เคยนึกวันนี้จะมีรางวัลจากฟากฟ้า อยากจะมีคำพูดดีๆที่จะใช้พูดแทนสายตา ว่ารักยิ่งกว่ามันมากยิ่งกว่ามากมาย เพราะมีเธอชีวิตนี้จึงเดินมาไกลยิ่งกว่าความฝันเพราะมีเธอชีวิตฉันจึงเจอเส้นทางที่มีแสงไฟ เป็นของขวัญที่สวยที่สุด และมีค่าที่สุดสำหรับ หนึ่งลมหายใจ สัญญาว่าจะไม่ทิ้งไปสัญญาจะวางหัวใจบนมือของเธอ สิ่งที่มองไม่เห็นด้วยตาแต่ว่ารับรู้ได้ด้วยใจ คอยกระซิบว่าฉันยังคงมีใครอยู่เสมอ ในชีวิตมีหลายเรื่องราวแต่ว่าทุกเรื่องราวของเธอ อยู่ลึกยิ่งกว่ามันชัดยิ่งกว่ามากมาย เพราะมีเธอชีวิตนี้จึงเดินมาไกลยิ่งกว่าความฝันเพราะมีเธอชีวิตฉันจึงเจอเส้นทางที่มีแสงไฟ เป็นของขวัญที่สวยที่สุด และมีค่าที่สุดสำหรับ หนึ่งลมหายใจ สัญญาว่าจะไม่ทิ้งไปสัญญาจะวางหัวใจบนมือของเธอ
ดิฉันก็พยายามอย่างเต็มที่ในการที่จะสื่อความหมายและความรู้สึกของดิฉัน ก็หวังว่าคนฟัง จะรับรู้ความรู้สึกนี้ด้วยเหมือนอย่างที่ดิฉันรู้สึกนะคะ
ตาเรียกคุณตายัง น่ารัก เรียกตาแล้วเอาตา ตาดิ ตาตา ตาอยู่ไหนโอเค คนไหนคุณตาคนไหนคุณตา
ความทรงจำยังคงงดงามแม้เนิ่นนาน และไม่มีวันจากเราไปไหน เพราะมีเธอชีวิตนี้จึงเดินมาไกลยิ่งกว่าความฝันเพราะมีเธอชีวิตฉันจึงเจอเส้นทางที่มีแสงไฟ เป็นของขวัญที่สวยที่สุด และมีค่าที่สุดสำหรับ หนึ่งลมหายใจ สัญญาว่าจะไม่ทิ้งไป สัญญาจะวางหัวใจบนมือของเธอ ทุกวันที่ผ่านพ้นไป ทุกเพลงข้างในหัวใจ เป็นเพลงของเธอ
สุขสันต์วันเกิดนะคะพี่ น้องรักพี่ค่ะ
ให้พ่อ คอมเมนต์หน่อยคอมเมนต์นะ
อืมพี่รักน้องมากนะ ก็ ขอบใจมากน้องเอ้ย ทุกอย่างมันเป็น destiny บางทีเราก็ กำหนดไม่ได้ เพราะว่า เราถูกกำหนดมาอย่างนี้ ก็ต้องอดทนฝ่าฟันมันไป ทุกคนเกิดมา มันมี ผังชีวิตติดตัวมา ชีวิตทุกคน ถูกลิขิตว่าจะต้องไปตรงไหน แต่ระหว่างทางนั้นเราต้องทำให้ดีเท่านั้นเอง ก็รู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ เป็น destiny ที่ ที่น่าภาคภูมิใจแต่ก็โหดร้ายพอสมควร เราก็ต้องอดทนรับมันไป เราก็มุ่งทำความดีทำกรรมดีในชาตินี้ เพื่อให้ ชีวิตเรา ในชาติหน้าจะมี destiny ที่มัน ราบรื่น ไม่เหมือนวันนี้ แต่ก็ไม่เป็นไร เราอ่อนแอไม่ได้ เพราะว่ามีคนที่ รอแล้วก็ให้กำลังใจเราจำนวนมาก เราต้องเข้มแข็ง แล้วเราก็ต้องพร้อมที่จะทำทุกอย่าง เพื่อเป็นการตอบแทนบุญคุณ คนที่รักและห่วงใยเรา ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็น ชาวบ้านธรรมดา หรือว่าเป็น ญาติพี่น้อง พ่อแม่ลูก หลาน เราถือว่าคนที่มีใจ อยู่กับเรา มีความห่วงใยเรา เขามีบุญคุณกับเรา เราก็ต้องทำอะไรได้ก็ทำไป อดทนกันไป ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะน้องนะ ขอบคุณมากน้องเอ้ย
มีคนอวยพรเข้ามาเยอะเลยค่ะ แล้วก็เมื่อกี้อาปูคอมเมนต์ว่าน้องดูอยู่ คือระหว่างที่เราไลฟ์อาปูดูอยู่
อืม
โอเคทุกคนก็ขอให้คุณพ่อสุขภาพแข็งแข็งแรงเข้มแข็ง นะคะ ส่วนใหญ่ก็พูดแบบนี้
อืม
โอเคก็
ใช่
Birthday Boy วันนี้มีความสุขดียิ้มก่อน
ใช่ <laughs> ก็ต้องยิ้ม
<laughs> อาปูส่งคลิปมาเลยน้ำตาหยดกันทั้งบ้านเลยเนี่ย โอเค
โอเคจ้า
งั้นจบแล้วนะคะ
นะโอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบายขอบคุณทุกคนนะคะ
ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับขอบคุณที่ทุกคนที่อวยพรมาในหลายช่องทาง
ค่ะ
ฝากกันมาก็มีส่งไลน์ก็มี ส่ง เอส เอ็ม เอส มาก็มีขอขอบคุณทุกคนนะครับขอให้พร ที่ทุกคนให้ผมมันนั้นจงกลับไปให้ท่านทุกคนได้มีสุขภาพแข็งแรงมีสุขภาพกายสุขภาพจิตที่จะสู้กับ สิ่งที่ไม่ชอบมาพากลในวันนี้และให้ผ่านผ่านพ้นไปให้ได้แล้ววันหนึ่งเนี่ย เราก็ มั่นใจว่าประชาธิปไตยจะกลับประเทศไทยโดยเร็วครับขอบคุณครับ